มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะขอบอกว่าเด่นมากๆเลยนะคะ ทางช่องได้เลขเด็ดหวยแม่จำเนียร งวดวันที่ 1 มีนาคม 2564 เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดหวยแม่จำเนียรงวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขเด็ดตัวแรกเลยค่ะ เป็นเลข 3 ตัวนะคะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ ไปดูตัวต่อไปเลยค่ะ ยังคงเป็นเลข 3 ตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เน้นๆเลยนะคะ เลข 3 ตัวค่ะ เลขเด็ดแม่จำเนียรนะคะ งวดวันที่ 1 มีนาคม 2564 ค่ะ และนี่ก็เป็นเลข 3 ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นเลข 2 ตัวแล้วค่ะ ดูกันไปเรื่อยๆ ดูให้จบเลยนะคะ ไปดูเลข 2 ตัวกันต่อเลยค่ะ เลข 2 ตัวนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ ชัดๆเลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ตัวต่อไปเลยนะคะ เลข 2 ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เน้นๆเลยนะคะ เลขเด็ดเลข2ตัวหวยแม่จำเนียรนะคะ เอาโชคเอาลาภมาฝากกันค่ะ ขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยนะคะ ใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้ค่ะ เลข2ตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลข2ตัวสุดท้ายนะคะ เลขเด็ดแม่จำเนียรค่ะ กับ2ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆตรงๆกันเลยนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เป็น2ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนนะคะ และพบกันใหม่งวดหน้าสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ